สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการคนไทยดวงใจสีเขียวในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โดยมีเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการช่วยลดปริมาณขยะ และใช้ประโยชน์จากขยะได้อย่างถูกวิธีครับ
การบริหารจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล จำเป็นจะต้องมีการจัดการที่เป็นระบบและกระบวนการ นับตั้งแต่การลดปริมาณขยะจากต้นทาง โดยอาศัยความร่วมมือจากประชาชน เพราะหากทุกคนในชุมชนร่วมมือกัน ก็สามารถควบคุมปริมาณขยะได้ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด จึงมีการจัดตั้งโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างเครือข่ายให้กับโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะ เพื่อมุ่งสู่โรงเรียนปลอดขยะระดับประเทศในแต่ละปี
ครับโครงการ Zero Waste ในโรงเรียนนะครับเป็นโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นการต่อยอดจากที่เดิมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2549 เดิมเนี่ยเรามีการจัดประกวดธนาคารขยะในโรงเรียนนะครับก็คือต้องการให้เด็กนักเรียนรู้จักแยกขยะแล้วก็ขยะมาใช้ประโยชน์ได้ และรู้จักที่จะคิดว่าเอาไปบอกที่บ้านนะว่าที่บ้านจะมีการแยกขยะยังไงด้วยนะครับหลังจากที่เราดำเนินการมาระยะหนึ่งจนถึงปี 2556 นะครับเราก็มีแนวคิดว่าทำยังไงที่จะให้โรงเรียนหรือว่านักเรียนเนี่ยมองการจัดการที่เป็นภาพรวมคือไม่ได้มองแค่เรื่องของการนำขยะมาฝากธนาคารขยะ แต่ทำไงที่โรงเรียนเนี่ยสามารถลดขยะให้เหลือน้อยที่สุด ก่อนออกสู่ให้เทศบาลหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนำไปกำจัดนะครับเราจะดูวิธีการต่างๆ ไม่ว่าเรื่องของการลดการแยกและการนำมาใช้ประโยชน์
การดำเนินงานของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จะทำการประชาสัมพันธ์รับสมัครเข้าร่วมโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อให้คณะกรรมการกลั่นกรองคัดเลือกเป็นผู้ประเมิน โดยจะประเมินจากการจัดทำเล่มรายงาน การลงพื้นที่ตรวจประเมิน และสุดท้ายทำการตัดสินโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อหาโรงเรียนที่ชนะเลิศในแต่ละปี
เกณฑ์การตัดสินก็คงเป็นเรื่องของดูจากนโยบายของโรงเรียนว่าโรงเรียนมีการสนับสนุนการจัดการอย่างไร ดูจากการที่เด็กของโรงเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะอย่างไร ดูเรื่องพฤติกรรมนะดูเรื่องของการปฏิบัติของนักเรียนแต่ละวันว่ามีพฤติกรรมอย่างไรด้วยขณะเดียวกันดูภาพรวมของโรงเรียนว่าโรงเรียนมีสภาพความสะอาดความเรียบร้อยในการจัดการอย่างไร มีสภาพ สิ่งแวดล้อมที่ดีหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันเราก็มองว่าในการดำรงชีวิตของนักเรียนต่างๆ ดูว่าโรงเรียนมีสอนเรื่องของ ในหลักสูตรต่างๆ ในเรื่องของจัดการขยะหรือเปล่านะจะดูหลากหลายด้านด้วยกัน
โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ ตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปีพุทธศักราช 2557 โดยบุคลากรจะให้ความสำคัญกับการจัดการขยะ และการรักษาความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน
มาสอนเด็กหรือว่ามาจัดกิจกรรมกับเด็กเนี่ยผมถือว่าถูกต้อง เพราะว่าไม้แก่เนี่ยดัดยากต้องดัดไม้อ่อนนะครับถ้ามาเริ่มโครงการในโรงเรียนเนี่ยถือว่าถูกต้องต้องสอนเยาวชนก่อนนะครับเพื่อเยาวชนเนี่ยได้รู้จัก ว่าขยะเนี่ยมันมีมูลค่าอย่างไงและมีภัยต่อสังคมยังไงนะครับถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเยี่ยมต่อเทศบาลตำบลทุ่งคอกทำให้ขยะภายในชุมชนภายในโรงเรียนเนี่ย สู่ครอบครัวของเด็กๆทุกคนทำให้ขยะในชุมชนเราเนี่ยน้อยลงด้วย เดิมทีเนี่ยเด็กจากไม่รู้จักการแยกขยะแล้วก็ทิ้งขยะเนี่ยไม่เคยเป็นที่เป็นทางนะครับขยะเยอะมากเพราะว่าทางเทศบาลเนี่ยเคยมาเก็บขยะให้กับทางโรงเรียนเนี่ยอาทิตย์ละ3 ครั้ง นะครับแต่ละครั้งนี่ได้ขยะไปมหาศาลนะครับแต่พอมีโครงการเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ ขยะเนี่ยลดน้อยลงนะครับเพราะว่าเด็กๆรู้จักการแยกขยะ ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีน่าให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือว่าอุปกรณ์ใดๆนะครับที่ทางโรงเรียนร้องขอไปเนี่ยที่ทางเทศบาลเราจัดให้ได้เนี่ยเราจะจัดมาให้หมดเลย นะครับถือว่าอยากจะให้ความร่วมมือแล้วถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชุมชนของเราและโรงเรียนของเรา
กิจกรรมในโรงเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บวกกับการจัดการเรียนการสอนในแต่ละวิชาให้เชื่อมโยงเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้นักเรียนได้รับประโยชน์และความรู้จากฐานการเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อจัดการขยะในโรงเรียนให้กลายเป็นศูนย์ครับ
โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ มีเนื้อที่จำนวน 33 ไร่ 2 งาน เป็นโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความสะอาด เพราะเป็นสถานศึกษาปลอดขยะ การันตีความสำเร็จและมีความยั่งยืน
โรงเรียนวัดทุ่งคอกนะครับเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มีอายุเปิดมาตั้ง 77 ปีนะครับโรงเรียนเราเนี่ยก็ได้รับรางวัล เช่นโรงเรียนในฝันนะครับเป็นโรงเรียนในฝันได้รับรางวัลส้วมสุขสันต์3 ปีซ้อนนะครับปี 2532 33 และ 34 ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นจากสำนักงานเขตนะครับผู้บริหารดีเด่นของสกสคเพิ่งไปรับเมื่อเร็วๆนี้นะครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราเปิดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับได้บูรณาการการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเราเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องปลอดขยะโดยเฉพาะเราจะมีอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมทุกคนไม่ว่าครูนักเรียนในโรงเรียนนี้จะต้องเป็นสมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลเรื่องขยะต่างๆอีกด้วยครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แล้วเราก็เพิ่งจะส่งเข้าประกวดเมื่อปีที่แล้ว นะครับ เมื่อปีที่แล้วแล้วเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศ กิจกรรมในวันนี้ก็เรามีการ รวบรวม กลุ่มเพื่อประชุมปรึกษาหารือกันหลายกลุ่มด้วยกันเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าเราจะทำเช่นไร เราจะจัดการมันอย่างไรกับขยะในโรงเรียน เป็นปัญหาอยู่2เรื่องก็คือขยะกับห้องน้ำที่เป็นทุกโรงเรียน และโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ ไม่มีนักการภารโรงมีคุณครูอยู่ 43 คนกับ นักเรียน 895 คนที่เราจะต้องจัดการ เรามีการจัดการขยะในโรงเรียนเราวิเคราะห์กันว่าขยะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยมีอยู่3จุดด้วยกัน ขยะที่เกิดขึ้นจากโรงอาหารขยะที่เกิดขึ้นจากสำนักงานคือในห้องเรียนหรือในอาคารเรียนเนี่ยกับอีกอันนึงคือขยะที่เกิดจากบริเวณเช่นใบไม้เศษใบไม้ต่างๆนี่นะครับ ขยะที่เกิดจากโรงอาหารเนี่ยเราก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้างแยกออกมาแล้วก็จัดการมันให้เป็นศูนย์เช่น เศษผัก ที่เกิดจากการประกอบอาหาร เช่นการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราก็เอาไปเลี้ยงไส้เดือนนะครับแล้วก็ยังมี การทำปุ๋ยหมัก แห้งสดด้วยแล้วก็เราเอาไปทำประโยชน์อีกหลายประการนะครับแล้วก็มาทำ EM แล้ว EM ก็จะไปต่อยอดอย่างอื่นนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาจัดการในแปลงเกษตร พอเป็นแปลงเกษตรก็เป็นผักปลอดสารพิษเมื่อผักเป็นแล้วเนี่ยเป็นผักโตเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็เก็บผลผลิตนั้นกลับมาใช้ในโรงอาหารซึ่งก็จะวนกันไปอย่างนี้ก็จะหมดขยะก็จะเป็นศูนย์
นอกจากโรงเรียนจะมีกิจกรรมเด่นในเรื่องการจัดการขยะด้วยวิธีต่างๆแล้ว ทางโรงเรียนยังให้ความสำคัญกับเรื่องสุขลักษณะที่ดี โดยเฉพาะห้องสุขา ซึ่งจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของความสะอาด และเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทางโรงเรียน
ปลูกฝังนักเรียนในการที่จะให้นักเรียนรัก ความสะอาดและรักโรงเรียนเนี่ยเราได้จัดโครงการนะครับส้วมสุขสันต์ซึ่งส้วมสุขสันต์เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะช่วยกันดูแลไม่ว่าครูนักเรียนก็ใช้ส้วมเนี่ยต้องดูแลกันรักษาความสะอาดจะมีอาสาสมัครนะครับพิทักษ์เรื่องดูแลส้วมแล้วเราก็ช่วยกันดูแลแม้นักเรียนทุกคนช่วยกันดูแลทำความสะอาดแล้วก็เวลาใช้ก็ต้องใช้เป็นนะครับเหมือนคนแรกเสมอซึ่งเราใช้โครงการเธอคือคนแรกเสมอคือผู้ที่จะมาใช้ทุกคนเนี่ยต้องให้ สำนึกให้คิดว่า เราเปรียบเสมือนคนแรกส้วมนั้นห้องน้ำนั้นทำความสะอาดไว้อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบถ้วนบริบูรณ์ไว้เมื่อเรามาใช้เสร็จแล้วทุกอย่างต้องสะอาดเหมือนเดิมอุปกรณ์ครบถ้วนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
พวกมะขามเนี่ยก็จะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวก็ไปหมักเป็น EM ซึ่งเอามาจัดการห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยน้ำที่ตกค้างอยู่ที่ในห้องน้ำก็จะเป็นตะกันตะกอนตะกันตะกอนก็คือหินปูน นะครับแล้วก็ผลไม้รสเปรี้ยวก็เป็นกรดซึ่งเอาไปกัดกันก็สามารถที่จะ ลดหรือลดการใช้น้ำยาหรือสารเคมีได้
การปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน รู้จักวิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการจัดการขยะในโรงเรียน จนเกิดเป็นกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย พร้อมให้นักเรียนและผู้อื่นสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
การคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เป็นวิธีการสำคัญในการจัดการขยะในโรงเรียน ขยะที่ถูกแยกไว้แล้ว จะนำไปฝากไว้ที่ธนาคารขยะรีไซเคิลของโรงเรียน หรือนำไปแลกซื้อสินค้าที่ร้านค้า0 บาท เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนนำขยะรีไซเคิลมาแลกซื้อสินค้าในร้าน ทั้งสองกิจกรรม นับว่าเป็นการสร้างรายได้และลดรายจ่ายให้กับนักเรียนที่นี่ได้อีกทางหนึ่ง
ร้านค้า0 บาทและขยะรีไซเคิลเนี่ยจริงๆธนาคารขยะรีไซเคิลเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเราปลูกฝังนิสัยการออม เราให้บริการเปิดเป็นร้านค้า0 บาท เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นนำขยะมาแล้วก็แลกของเลย เราก็มีทุนประเดิม นะครับมีทุนประเดิมก่อนแล้วก็ให้เขาซื้อของมาแล้วก็จัดเด็กกิจกรรมเด็กเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เรื่อง สาธิตการเป็นแม่ค้า นะครับว่าเป็นยังไงช่างยังไงดูวัดช่างตวงเนี่ยว่าเขาจะมีความรู้มากน้อยแค่ไหนเราเอาขยะที่ได้มาเนี่ยแลกกับของข้างในร้านค้าที่เรามีอยู่ หากว่าไม่พอใจสิ่งของที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะแลกเป็นคูปอง นะครับเพื่อที่เอาไปใช้กับ สหกรณ์ของโรงเรียน ร้านค้าหรือโรงอาหารที่อยู่ในโรงอาหาร
ขยะเหล่านี้นอกจากจะสร้างรายได้และลดรายจ่ายให้กับนักเรียนแล้ว ขยะบางประเภทก็ยังสามารถนำไปดัดแปลงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถใช้งานได้จริงอีกด้วย
แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราให้นักเรียนคิด โจทย์ที่ให้นักเรียนทำเนี่ยก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นจากเศษวัสดุ ที่เรามีอยู่ภายในโรงเรียนหรือเศษของที่เหลือใช้ นักเรียนได้คิดแล้วก็ค้นคว้าด้วยตนเองแล้วก็ทดลองทำสิ่งประดิษฐ์ก็จะมีพวกเปล ตะกร้านะครับแล้วก็มีล้อยางที่ทำเป็นโต๊ะ
กิจกรรมทั้งหมดในโรงเรียนแห่งนี้มีความน่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก จึงทำให้โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจผ่านเข้ารอบ 5 โรงเรียนสุดท้าย โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีพุทธศักราช 2557 ด้วยผลจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรและนักเรียนทุกคน
ในโรงเรียนนะคะก็จะสอนในการแยกขยะแล้วก็ที่บ้านนะคะเราก็อาจจะแยกขวดพลาสติกแล้วก็นำไปขายอย่างที่โรงเรียนได้บอกไว้ก็ได้ ได้อยู่ในโรงเรียนนี้ก็ช่วยให้หนูมีวินัยในการทิ้งขยะ แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะอยู่ในโรงเรียนนี้ก็หนูจะได้มีรายได้เพราะโรงเรียนจะมีตลาดนัด เพื่อให้เด็กนำของที่ประดิษฐ์ขึ้นเองมาขายค่ะ หนูก็ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนนักเรียนที่ช่วยโรงเรียนได้มีชื่อเสียงค่ะ เมื่อกี้นี้หนูได้เล่านิทานเกี่ยวกับขยะการจัดการขยะภายในโรงเรียนไปค่ะ จากนิทานที่หนูเล่าไปนะคะเพื่อนๆก็ได้รับฟังแล้วก็จะนำไปปฏิบัติค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานต่างๆ อีกทั้งยังช่วยรักษาโลกของเราให้ยังคงเป็นสีเขียวเช่นนี้ตลอดไปครับ วันนี้รายการคนไทยดวงใจสีเขียวหมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ